รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บผม
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการกินกันป้านะครับ
กินกันปะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมีแขกรับเชิญสุดพิเศษ ต้องถือว่าเป็นนักร้องชื่อดังยุคเก้าสิบนะเดบิวต์มาตอนปี
อ่าเป็นบอยแบนด์
สี่สิบสี่ ขอเชิญเลยคร
พี่โบครับผม
ับ โอ้โห โอ้ไม่ได้ลุ้นไม่ได้ลุ้นไม่ได้ลุ้น โอ้โห
สวัสดีจ้า ชาวกินกันปะทุกคน วันนี้ขอเสิร์ฟความฟิน ความสนุกความน่ารักของคู่จิ้นสายวาย ปอนและภูวินกันอีกครั้ง ถ้าพร้อมแล้วส่งไม้ต่อให้กับพี่โบธนากรกันเลยนะจ๊ะ
สวัสดีครับพี่ปอนพี่ภูวิน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะจ๊ะ
ครับผมสำหรับใครที่อยากจะติดต่อเฮ้ย
เดี๋ยวผมมาวันนี้เนี่ยผมกลับมายึดรายการพี่เอกกี้ ไม่ทันไรที่ผมโดนยึดแทนได้แล้วอะ อะไรกันเนี่ยเดี๋ยวต้อนรับด้วยนี่ไม่รู้เป็นพิธีกรหรือแขกน้องปอนแล้วก็น้องภูวินครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
สวัสดี
ับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
บสวัสดีครับ โอ้สับกันมั่วซั่วไปหมดเลยวันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่เราได้เจอกัน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เดชะบุญได้เจอพี่ถ้าเจอพี่เอกกี้แล้วก็โอ้ย
เป็นยังไงครับเจอ
วันนี้เราสนุกสนานบอกเลยว่าสนุกสนานแน่นอนนะครับแต่ได้ยินว่าจริงๆน้องปอนเนี่ยนอกจากเป็นนักแสดงเคยทำพิธีกรมาก่อนด้วย
ใช่ครับเคยเป็นพิธีกรมาก่อน
ของจี เอ็ม เอ็ม ที วี มาก่อน
ใช่ครับผม
ครับผมเป็นยังไงบ้างประสบการณ์ตอนนั้น
ตอนนั้นเป็นอ่าเป็นพิธีกรของรายการเกมน้องกองพี่ครับผมเป็นเหมือนแบบว่าไปตะลุยกองถ่ายตามแบบกองต่างๆใช่ครับผมแล้วก็เหมือนกับว่าเล่นเกมเล่นกิจกรรมกับพวกพี่ๆในค่ายครับผม
ครับ อืม อ๋อไปลุยตามกองที่เขาถ่ายทำละครทำอะไรกันอยู่ภูวินล่ะครับสนใจงานพิธีกรแบบนี้ไหม
ใช่ครับผมใช่ครับ
มีงานอะไรให้ผมทำผมรับหมดครับ
พี่เลยพี่เลยวันนี้นะถ้าเจ๊ไม่ลาน่ะพี่นอนหายใจทิ้งอยู่ที่บ้านเลยนะ เดชะบุญวันนี้ได้ออกมาทำงานดีใจมากทั้งสองเนี่ยมาร่วมงานกันครั้งแรกก็คือซีรีส์เรื่องปลาบนฟ้าเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมใช่
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยการทำงานร่วมกัน
ย้อนกลับไปวันแรกที่เราเจอกันก่อนดีกว่า
อ่า
เออเออเออเป็นยังไง
เออว่ามันเป็นยังไง
คือ
มีคอมเมนต์กันไหมแบบเฮ้ยพี่คนนี้ยังไงวะเราเราจะ
ตอนแรกตอนแรกไม่คอมเมนต์ครับตอนแรกนึกว่าอายุเท่ากันเพราะว่าน้อง
อืม
ใช่ใช่
เขาเหมือนกับว่าใส่ชุดนิสิตนักศึกษามาแล้วตอนนั้นเจอกันก็แบบทักกัน
ครับ
โย
โยโย่แค่นั้นโยโย
โยคือคือครั้งแรกที่เจอกันก็ยังไม่ได้อะไรเท่าไหร่ครับเหมือนกับว่าไปเจอกันในห้องประชุมก็เหมือนกับแบบนั่งนั่งทำงานกัน
ง่ายๆเลย ครับใช่ ใช่ ครับ
บรีฟงานกันอยู่อ่ะ
หน่อยก็ใช่วิฟงานกันอยู่แต่ว่าพอได้มาคุยจริงๆพอได้มา
ใช่
อืม
ร่วมงานจริงๆแบบเฮ้ยพี่เขาโอเคนะพี่เขาดีมีอะไรบางอย่างที่มันคลิกแล้วมันไปด้วยกันได้
แต่แรกๆก็มีแอบเกรงนะเพราะว่าน้องเขามีประสบการณ์มาเยอะเราจะแบบว่าเออเล่นกับน้องเขาแบบได้ไหมแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่เป็นปัญหาครับ
ใช่ อืม ไม่มีปัญหาเลย
ชิวๆเลยครับผมเออ
นี่ไง
ผมมารู้ทีหลังว่าตอนแรกอะพี่เขากลัวผม
เคมีมันได้ ทำไมอ่ะ
ครับไม่ก็คือว่า
เกรงๆกันอยู่เลยอ่ะ
คือคือตอนแรกนึกว่าอายุเท่ากันด้วยแล้วพอรู้อายุตกใจนะแบบฮะอายุสิบเจ็ดทำไมใส่ชุดนักศึกษาแล้วอ๋อน้องเขาสอบเทียบ
ได้ข่าวว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยมันพลิกชีวิตคุณสองคนเลย
จริงก็ feedback สำหรับผมก็คือเกินคาดครับผมดีมากเลยเพราะว่าตอนแรกคือเราเหมือนกับว่าก็
เกินคาด ใช่ครับ
no name เราเป็นนักแสดงใหม่ยังไม่มีใครรู้จักเรา
อืมเป็นการเล่นละครเรื่องแรกซีรีส์เรื่องแรกเลย
ใช่ครับผมใช่แล้วพอเหมือนกับว่าได้แบบแสดงแล้วก็ซีรีส์ on air ไปแล้วแบบ ทำให้คนรู้จักเราเยอะมากขึ้น
ครับยอด follow เป็นไงยอด
ครับผมยอด follow
follow ในไอ
ก็จากหนึ่งแสนมาเป็นเจ็ดแสนแล้วครับตอนนี้ครับผม
จี บ้าบอขึ้นมาหกแสนเลยเหรอ
ครับผมใช่
แล้วอย่างภูวินล่ะ
ตอนแรกสี่เจ็ดก็ขึ้นมาแปดแสนกว่าแล้วครับผม
ก็คือเยอะทั้งคู่ตอนนี้จะล้านแล้วทั้งคู่เลย
ใช่ครับ
ครับผม
ใช่ครับ
เราได้รู้ไหมว่าปอนเนี่ยจริงๆมีหนึ่งบทบาทที่ปอนอยากจะเล่นมากก็คือบทนักเลง
ใช่ครับอยากเป็นแบบว่านั่งอยู่บนเก้าอี้แล้วก็แบบเออมีแบบลูกน้องเต็มไปหมดแล้วก็เฮ้ยไปทำนู่นไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะทดลองเลยดีกว่าอ่ะภูวินเหมือนกับว่าเราไม่ได้รู้จักเขามาก่อนอยู่ในร้านอาหารแล้วอยู่ดีพี่เขาถูกใจเสื้อของเราห้า สี่ สาม สอง action
เฮ้ยเห็นไอเด็กนี่ปะ
ครับพี่
เสื้อมันน่าสนใจดีว่ะอยากได้จังเลย
บอกว่าถ้าลูกพี่อยากได้ลูกพี่ก็ต้องลุยแล้วครับลูกพี่
ไปเอามาให้หน่อยดิ
อ่ะสรุปเป็นกู
ไม่เราเป็นแบบหัวโจกนักเลงไง
ทำไมลูกพี่มีไหวพริบจริงเขาไม่ลุยเองเขาส่งมาให้ผมลุย อย่างที่เขาบอกเขาอยากจะนั่งเฉยๆแล้วสั่งการ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าโอเคโอเคเยี่ยมมากเยี่ยมมากเออได้อย่างนี้ปอนนี่นะฮะคุณผู้ชมครับนอกจากมีความสามารถในเรื่องของการแสดงแล้วอีกหนึ่งความสามารถของเขาเนี่ยก็คือในเรื่องของการเต้น
ครับผม
ใช่ไหมปอนสนใจการเต้นมานานหรือยังและเต้นแนวไหนยังไงครับ
ก็สนใจมาสักพักหนึ่งนะครับผมช่วงประมาณมปลายครับผมคือ
อืม
ตอนแรกคือเราชอบเกาหลีไงแล้วเพื่อนแบบมาป้ายยาเราให้เราฟังเกาหลีแล้วก็เออเราก็ลองแบบดูคลิปเต้นแล้วก็รู้สึกแบบเออชอบแต่ว่าเรายังไม่มีพื้นฐานไม่มี
ครับ อืม
basic
ครับ
เราก็เลยแบบว่าคิดว่าแบบเออเราลองแบบไปหาแนวเต้นแนวอื่นบ้างไหมคือไปหาเจอฮิปฮอปครับผมเพราะว่า basic มันคือทุกอย่างถ้าเราทำเต้น
อืม
basic ได้เนี่ย
มันได้ทุกแนว
คือมันได้ทุกแนวใช่เราก็เลยแบบไปฝึก
เอางี้ดีกว่าพูดแล้วมันไม่เห็นภาพปอนครับเราขึ้นมาอย่างนี้แล้วพวกเรามาลองดูทักษะของพี่ปอนเขาหน่อยเผื่อเราจะลองโยกตามกันดูเย้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูทักษะการเต้นฮิปฮอปของพี่ปอนครับผม
เยอะ ต่อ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  เออเออเออ ส่งไปส่งไปส่งไปเอ้ยส่งไป
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวโทษนะโทษนะทำไมคุณต้องแข่งขนาดนี้คุณเอง คุณไม่มี movement คุณแบบ คือคือไม่ได้เต้นเราไม่ได้เลยเหรอ
ผมพิมพ์แค่บางส่วนครับ
มีน้องเขามีท่าน้องน้องเขามีท่าน้องเขามีท่าประจำครับน้องเขา
ผมรู้แล้วว่าส่วนไหนด้วย เขามีท่าประจำเหรอท่าประจำคุณคือยังไงขอ
ใช่ครับ
music มามาดูพี่ภูวินเต้นหน่อย เฮ้ย
ท่าประจำ
โอ้โห
เร็ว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 โชว์หน่อยเร็วเร็วเร็วเพื่อน
เฮ้ย ว่าดึงเหรอสามสองโอ้โห โอ้โห โอ้โห อ่ะพี่ภูวินถึงจะไม่ใช่สายเต้นแต่คุณก็มีความสามารถด้านดนตรีอยู่เหมือนกันเล่นเล่นอะไรภูวินเล่นอะไร
ครับ ใช่ ผมเล่นกีตาร์กับเปียโนครับจริงๆแล้วผมอ่ะชอบเปียโนอยู่แล้วแต่ว่าตอนเด็กๆอ่ะโดนแม่บังคับเล่นแล้วแบบเด็กอ่ะเวลาโดนบังคับทำอะไรอ่ะ
ใช่ เราไม่อยากทำหรอก
มันจะไม่อยากทำอ่ะพี่มันจะ
ก็คือทั้งอาทิตย์เราจะทำวันเดียววันที่ครูมาสอน
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยแต่น้องเล่นเปียโนเก่งมากเลยนะครับ
พี่ก็เคยเป็น อยากเห็นเหมือนกันแต่ว่าเราไม่มีอุปกรณ์เปียโนนะมีแต่กีตาร์
เออมีแต่กีตาร์
แล้วกีตาร์มาเล่นได้ยังไงอ่ะ
ใช่ คือกีตาร์มันเกิดจากความที่ว่าผมอยากที่จะเล่นเครื่องดนตรีอื่นด้วยคือ ปียโนมันเป็นอะไรที่มันพกพาไปไม่ได้มันไปไหนไม่ได้แล้วมันหาที่เล่นยากอะมันต้องแบบมันเยอะจะกว่าจะหาคีย์บอร์ดกว่าจะหาอะไรได้ผมก็เลยแบบเออลองเอากีตาร์ขึ้นมาเล่นก่อนดีกว่าซึ่งพอเล่นแรกๆเนี่ยมันก็ท้อนะแบบ
อื มอุปกรณ์มันลำบาก ครับ อืมมันคนละทักษะกันเนอะจริงๆแล้วอ่ะ
คนที่ ใช่มันคนละทักษะแล้วแบบมือมันบอดนู่นนี่นั่นแล้วจับ
เจ็บไปหมด
bar chord ก็จับไม่ได้แต่ว่าพอพยายามมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็เล่นได้ครับ
อืม ครับพูดถึงขนาดนี้แล้วต้องโชว์หน่อยภูวินภูวินกับปอน
แน่นอนว่าเป็นเพลงไหนไม่ได้หรอก
ก็เพลงไหนไม่ได้หรอกนอกจากเพลงประกอบซีรีส์ปลาบนฟ้านะ เบื่อบ้างไหมที่ต้องไปแอบรักใคร เบื่อบ้างไหมที่คิดถึงเขาข้างเดียว เกือบจะทำเป็นว่าไม่รู้แล้วเชียว แต่อดห่วงเธอไม่ไหว จะบอกอะไรให้เอาไหมอยากให้หิมะตกในประเทศไทยอาจมีนะวันนั้นแต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่อยากให้กรุงเทพรถไม่ติดมันจะเป็นไปได้ไงอยากให้ปลาอยู่บนฟ้าคงจะยากไปรักใครที่เขาไม่รักมันก็คงจะเศร้าคิดแต่ไม่ถึงมันก็คงจะเหงา ไอ้ ลองมองข้างๆสิแล้วเธอจะเห็นเขา
นี่ครับมาแล้ว
ไม่ต้องบินขึ้นไปบนฟ้าแค่ลองมองข้างๆดูนะเธอจะเห็นคนหนึ่งคนนี้ที่รักเธอ
นี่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 
ว่าแต่มองบนฟ้าไม่ต้อง
ให้ต่อนะ
มองข้างหน้า
เนี่ยมีขาพี่อะ
จงตรงนั้นที่อยู่ตรงนี้ไม่ไกล
นี่มาแล้วมา เธอเห็นไหมมีใครรักเธอนี่
เธอเห็นไหมมีใครรักเธอ
อะไรนะ
คือมันเรียกว่าอะไรครับหน่อไม้เหรอครับ
หน่อไม้ไหวไหมเนี่ยหน่อไม้หัวไหล่ตูด
ครับ อันนี้
ไหลหัวไหลตูดไหลหัวตูด
มาถึงเบรกนี้นะครับเราจะเป็นช่วงที่แขกรับเชิญของเราจะต้องมาโชว์ฝีมือการทำอาหารนะครับหนุ่มๆของเราก็มีเสน่ห์ปลายจวักเหมือนกันใช่ไหมใช่ไหมดูตอบไม่ค่อยมั่นใจเลย
ครับผม <laughs> ครับผม
ตอนยังไงเดี๋ยวมาดูไม่ค่อยสบตาพี่เลย
<laughs> ผมทำอาหารไม่เป็นแล้ว
แต่เราทดลองดูได้
ใช่ทดลองดูได้
วันนี้จะทำไปพร้อมๆกันคุณผู้ชมครับเมนูวันนี้มีอะไรบ้าง
ครับ มีผมทำต้มยำกุ้งครับผม
โอ้โหแล้วทำไม่เป็นทำยากด้วยนะ
ไม่รู้แต่ลองดูได้ใช่
แต่ลองดูได้ ลองดูได้พี่ภูวินนะครับ
ผมทำคลาสสิกคาโบนาร่าครับ
คลาสสิกคาโบนาร่า
ครับผม
โอเคเคยทำมาก่อนไหมคาโบนาร่า
เคยครับผม
เนี่ยเขามีประสบการณ์เนี่ยผมไม่มีอ่ะ
ใช่ไหม พี่เอามันจะได้สนุกไงว่าตอนนี้คุณผู้ชมต่อให้ไม่มีประสบการณ์ก็ทำไปพร้อมกับเราได้
อ่าครับผม
ครับผม
โอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวฝั่งต้มยำกุ้งพี่ปอจะรับผิดชอบคาโบนาร่าจะเป็นพี่ภูวิน
ครับผมครับ
เอามาดูเครื่องปรุงของพี่ภูวินก่อนดีกว่า
คือของผมเนี่ยมันจะไม่เหมือนคาโบนาร่าทั่วไปที่พวกเราคุ้นเคยจะเป็นสูตรต้นตำรับซะมากกว่า
โอ้โห
คือจริงๆแล้วเนี่ยดั้งเดิมเนี่ยเขาจะไม่ใช้ครีมเพราะในสมัยก่อนเนี่ยเขายังไม่มีครีมยังไม่มีพวก half and half อะไร
เนี่ยเหลืออีก อ๋อมันไม่มี ครับ
ซึ่งครีมในคาโบนาร่าเนี่ยจะมาจากไข่
อืม
กับชีส
อ๋อมาใช้วัตถุดิบพวกนี้ทำให้เกิดครีมขึ้นมา
สองอย่าง ใช่ซึ่งพอเราทำมาแล้วเนี่ยเราก็จะต้องควบคุมไฟให้ดีเพื่อไม่ให้ไข่มันกลายเป็น scrambled egg ไม่ให้มันเป็นไข่เจียวแต่ยังเป็นซอสที่จะเคลือบเส้นให้มันอร่อยได้
อืม ครับ มัน มันยากตรงนี้นี่แหละ
ใช่ครับผม
ซึ่งเราพร้อมเลยฮะ
พร้อมครับ
เราต้องตั้งกระทะเลยไหมสำหรับพี่ภูวิน
ได้เลยครับผมครับ
อ่ะงั้นตอนนี้เดี๋ยวระหว่างที่ผมตั้งกระทะพี่ปอนครับแนะนำหน่อยสำหรับต้มยำกุ้งนะฮะคุณผู้ชมครับมาฟังสูตรต้มยำกุ้งจากพี่ปอนของเราดีกว่า
ก็ ก็ต้มยำกุ้งก็น่าจะต้องต้มน้ำเนี่ยครับ
ครับผม
แล้วก็มีอันนี้ที่ผมเพิ่งหั่นไปมันคือมันเรียกว่าอะไรครับหน่อไม้เหรอครับ
หน่อไม้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะครับคุณผู้ชมครับไม่น่าเชื่อนะครับ
ไหวไหมเนี่ยหน่อไม้
อันนี้ มาจากตรงนี้นะครับผมมันคือหน่อไม้หรือเปล่าครับ มันคืออะไรครับผม พี่ทีมงานเราบอกว่ามันคือตะไคร้
อ๋อมันคือตะไคร้ตะไคร้
มันคือสิ่งที่เวลาเราไปออกอีเวนต์แล้วกลัวฝนจะตกเราต้องเอาตะไคร้กลับหัวปักลงไปคืออันนี้ครับนี่
อ๋
อ่า
ตะไคร้ตะไคร้แล้วมีอะไรอีกครับ
อ พริกครับผมมีพริก แล้วก็มีมะนาวครับผม
ครับ ครับ
อันนี้น่าจะเรียกว่าตะไคร้ถูกไหมครับอันเนี้ย
อันนี้ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะค่ะ
อ๋อข่า อันนี้ก็เรียกว่าข่านะครับ
ค่ะ ครับผม เออมีมะนาวมีข่ามีพริกมีทั้งพริกใหญ่พริกเล็กพี่ปอนครับอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือผักชีละเอ้ยไม่ใช่ผักชีฝรั่งนะครับ
แน่
อืมยัง save ทันยัง
โอเค
save ทัน
ครบถ้วนครบถ้วนอ่ะเพราะฉะนั้น
นี่คนนี้คนนี้เขาไม่รอแล้วเนี่ยคนเนี้ย ดูดิผมยังไม่เริ่มเลย
ใครลุยได้ลุยไปก่อนเลย
คุณขวางทางผมมาครับคุณคุยคุณคุย
ว่าผมขอโทษครับผมผมขอโทษครับ
อันไหนคือหอมแดงนะอ๋อนี่นี่หอมแดง
ก่อนครับ
อ๋อหอมแดงอันนี้หอมแดงคือใส่ไปเลยว่าหรือว่าต้องไปตำก่อน
ครับพี่บอล ทุบทุบนิดนึงไม่น่าเชื่อไหมครับคนทำเป็นเขาไม่ช่วยเราเลยไปเลยนิดเดียวครับผม
ลืมเปิดฝา ผมขอโทษครับ
ผมเห็น
ได้ครับ
จริงๆตอนนี้คุณผู้ชมที่ดูการทำอาหารและทำตามเราอยู่ถ้าไม่สะดวกจริงท่านสั่งเถอะครับ
จริงๆแล้วผมว่าการทำอาหารมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ยากขนาดนั้นมันแค่ต้องอาศัยการฝึกฝน
ใช่ไหม
ใช่อะไรครับฝึกฝน
ก็คือทำ
และอาศัยเวลาในการ
ใช่
ทำไม่อร่อยไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องผิดเราสามารถเอาไปปรับปรุงใน่งวดหน้าได้
ทำ ใช
อ่า
ไง
ใช่ครับ
ใช่
คือตอนนี้ผมต้องการสองอย่างผมต้องการ
ยังไงครับพี่ภูวิน
ต้องใส่หมดเลยมั้ย
ให้เบคอนมันมีความกรอบนิดๆและผมต้องการน้ำมันเบคอนเพื่อเป็นเคลือบเส้น
ครับ อ่า นี่ไงมันต้องตอนนี้
อีกก็เลยจะใช้ไฟอ่อนๆ
มันเป็นเทคนิคเทคนิคการทำครัวต้องมีสมาธิเพราะฉะนั้นเราจะมาดูว่าทั้งภูวินและปอนมีสมาธิกันพอหรือเปล่านะครับผม
นี่ครับได้
พี่จะทำอะไรครับผม
ผมจะทำการเทสคุณนิดนึงนะครับผมชี้ตรงไหนคุณต้องตอบให้ถูกต้องเราจะมาลองดูภูวินนะครับว่ามีสมาธิในการทำอาหารอยู่หรือเปล่านะ
ชุบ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 
ครับผม
ครับ
เห็ดเห็ดไม่เยอะไปแล้วเนี่ย
อ่าเดี๋ยวให้เขาใส่กุ้งก่อนนะครับใส่เลยเรากินกันหลายคน
เออใส่กุ้งไปแล้วนี่
ตอนนี้แหละครับ
ไหล่ครับ
นี่ครับ
ตูดครับไหล่ครับตูดหัวไหล่ตูดหัวไหล่หัว
นี่
ไหล่หัวตูดหัวไหล่หัวไหล่
เออสุดยอดสุดยอดเยี่ยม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 คุณมีสมาธิดีมาก
แล้วนะครับอันนี้ใส่กุ้งไปแล้วแล้วไงต่อนะครับ ร้อยกุ้งแดงโอเค
ครับผม
ระหว่างที่ร้อยกุ้งแดงเรามาเล่นเกมกันดีกว่า
ครับผมมา
ไหล่หัวไหล่ตูดไหล่หัวไหล่ตูดไหล่หัวตูดไหล่เอ้ยอะไรยังเอ๊ะ
หัว เรียบร้อยเรียบร้อย
อะไรเนี่ย
ชี้ก้นบอกหัวชี้ก้นบอกหัวนี่ครับพี่ปอนครับเออ น่ารักน่ารักมุงเมียงมุงเมียงพี่ภูวินตอนนี้ในส่วนของสปาเกตตี้คาโบนาร่าตอนนี้ไปถึงขั้นไหนแล้วครับ
นี่อ่า
เบคอนจะเสร็จแล้วครับผมก็กำลังจะเอาเส้นลงแล้วก็นี่ซอสที่เราเตรียมไว้แล้วก็จะเป็น
นี่ ครับ อ๋อนี่คือ
ใช่ครับมันจะเป็นซอสคาโบนาร่ามันคือใช่มันจะเป็นไข่
ตีเองเลย ครับ
ชีส
ครับ
แล้วก็เกลือพริกไทยนิดหนึ่ง
อืม
นี่นี่นะครับเราได้ทำการใส่พริกเผาไปแล้วนะครับ
เพื่อเพิ่มความ
จริงๆแล้วการผัดแบบนี้เราไม่ต้องใส่น้ำมันใช่ไหม
ซึ่ง ไม่ต้องครับคือเพราะมันมีน้ำมันในเบคอนอยู่แล้ว
พี่ภูวิน อ่า
แล้วบวกกับว่าต้นเส้นเนี่ยมันเพิ่งออกมาจากการต้ม <laughs> มันก็ยังจะมีความแบบ
ครับผม อยากให้โชว์การโยนแบบคาโบนาร่าให้เราดูนิดนึงได้ไหมฮะ ว้าว
เขามันมี
อ่ะ
skill
เดี๋ยวจะน้อยหน้าพี่ปอนครับช่วยโชว์การโยนต้มยำกุ้ง
อย่าเลยดีกว่าครับเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้มือพองครับ
โอเคโอเคโอเคผมหยอกเล่นนะฮะอย่าไปโยนนะครับ เป็นไง
เฮ้ยอร่อยดีนะทำครั้งแรกจริงไหมเนี่ย
นี่ไง
อันนี้อวยเกินไปหรือเปล่าครับเนี่ย
ภูวินยังให้คุณแม่เนี่ยดูแลในเรื่องของ costume อยู่เลยนี่จริงป่ะ เอาละครับไม่น่าเชื่อนะครับเราไม่ต้องเรียกพนักงานดับเพลิงนะครับแล้วเราก็สามารถทำผลงานเสร็จสิ้นเรียบร้อยไปแล้วกับสปาเกตตี้คาโบนาร่าแบบ original ของภูวินและต้มยำกุ้งจากปอนครับผมถือว่าหน้าตาดูดีมากพึงพอใจขนาดไหนกับหน้าตาเต็มสิบให้หน้าตากี่คะแนนครับ
ให้หน้าตาผมให้แปดเลยครับอ่าเหลือขึ้นรสชาติแล้วว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม
นี่ เต็มเลย เดี๋ยวเราจะมาชิมไปพร้อมกันพี่ภูวินเห็นต้มยำกุ้งแล้วให้กี่คะแนนครับ
ครับ
ให้เก้าไปเลยครับมัน
หน้าตา ให้เก้า
ให้เก้า
มันดูน่า
ไปเลย
เลยครับ
กินมันดูน่ากิน
เกือบเต็มเกือบเต็มอ่ะ
สีดูดีสดใสมาก
คือเหมือนเราไปสั่งตามร้านอาหาร
ใช่
ใช่
แบบนี้เลย
ครับ
ใช่
แล้วมาทางฝั่งของสปาเกตตี้คาโบนาร่าแบบ original ของภูวิน
อันนี้ผมให้สิบเต็มเลยครับ
ให้สิบเต็ม
ผมให้เจ็ด
ทำไมคุณให้เจ็ดเองอะ
ผมว่ามันได้ดีกว่านี้
คุณพูดไม่ให้เกียรติพวกผมเลยนะฮะ
ใช่
นี่ผมว่ามันดีมากนะโอเคอ่ะเรื่องหน้าตาก็เป็นเรื่องของหน้าตา
ใช่แล้วเหลือที่
มาดูรสชาติ
รสชาติ
ผมใส่ผมใส่ชีสเยอะเกินไป ครั้งหน้าจะดีกว่านี้ครับ
มันก็อร่อย
พี่ปอรู้หรือว่าไงบ้าง
มันอร่อยอ่ะมันแบบมันแค่มันไปเฉยๆนิดนึงนะ
อืม
หืม
แค่มันมันแต่ว่าอร่อย
ปากปากปาก กินไม่อยู่เลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ชิมให้ปอน
อ๋อ
ให้ชิม เต็มสิบคะแนนคุณให้เท่าไหร่
ประมาณเก้าครับผม
นี่ไงรูปลักษณ์ก็เก้ารสชาติก็เก้าของคุณให้หน้าตาเจ็ดรสชาติเท่าไหร่ภูวิน
เจ็ดครับ
ก็เจ็ดเหมือนกัน
ดีกว่านี้ได้ครับ
คุณรู้สึกว่ามันยังขาดอะไร
ความกลมกล่อม
เหรอความอูมามิอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่ผมมีความรู้สึกมันทำให้อร่อยกว่านี้ได้ครับผม
แต่สำหรับผมอะผมคิดเหมือนปอนนะคืออันนี้ถ้าทำขายผมก็ซื้อแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่รสชาติดี
ก็คืออร่อยแล้วแล้วก็อย่างที่ปอนบอกว่านี่มันไม่ได้ใส่เป็นครีมแบบ half half อะใช่ไหม
ใช่
อันนี้คือทำครีมเองนะคุณผู้ชมแล้วก็เป็นการทำครั้งแรกอะผมว่าเต็มสิบอะผมให้แปดเลยอะ
ครับ
แปดนี่คือจริงๆให้เก้าก็ได้แต่ว่ากลัวเดี๋ยวจะหาว่าให้คะแนนเกินไปนะครับ
<laughs>
ถือว่าผ่านเลยต่อไปมาดูต้มยำกุ้งกันบ้าง
เฮ้ยกลิ่นหอมนะเนี่ย
หอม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 
นี่เขาต้องไอ้ยะ
ได้ไหม หน้าแบบนั้นคืออะไร
เป็นไง
เฮ้ยอร่อยดีนะ
รสชาติเป็นไงเดี๋ยวเราถามคนที่ไม่ได้ทำก่อน
ตอนแรกผมนึกว่าจะใส่มะนาวเยอะไปนะแต่ว่าเฮ้ยยังใส่มะนาวได้อีกแล้วกลมกล่อมด้วย
เออ ไม่เปรี้ยวเกินไป
ไม่เปรี้ยวเกินไปแต่ว่ายังมีความแบบเป็นต้มยำกุ้งแบบ
อ่อนๆไม่อ่อนด้วย
ไม่เนไม่อ่อนแบบดีดีเลย
เหมือนร้านเลยอ่ะใช่ไหม
เหมือนร้านเลยโอเคทำครั้งแรกจริงไหมเนี่ย
นี่ไงไอ้ชอบ
ฮะอันนี้ อันนี้อวยเกินไปหรือเปล่าครับเนี่ยผมรู้สึก
อะไรพี่ปอนว่าไงพี่ปอนว่าไง
เอาเมื่อกี้กินแล้วว่าไงอ่ะ
พี่ปอนว่าไงอ่ะ
ผมรู้สึกว่ามันยังแบบขาดความเข้มข้นครับผมเหลือความเข้มข้นอีกนิดนึงอ่ะเออจะครบรสแล้ว
อ่า อ่าใช่ใช่แต่ว่าอร่อย
จะอร่อย
พี่โบว่าไงครับ
ผมว่าโอเคผมนะเป็นคนติดเค็มผมว่าถ้าได้เค็มเพิ่มอีกนิดนึงอ่ะ จะโอเค แต่ด้วยรสชาติความเป็นต้มยำตรงนี้ถือว่าต้มยำต้มยำคือที่เหลือเนี่ยผมว่ามันเป็นรสปากรสคือตอนนี้เหมือนเหมือนผมทำรายการอยู่คนเดียวไม่มีใครคุยกับผมแล้วคุณผู้ชม
ใช่
อร่อยจนไม่
อร่อย
อร่อยจนละสายตากันไม่ได้แล้วตอนนี้
เฮ้ยอร่อยอ่ะอร่อยอ่ะ
ถือว่าทั้งสปาเกตตี้คาโบนาร่านะครับสูตร original ของภูวินและต้มยำกุ้งสูตรของปอนผมให้ผ่านครับผม
เย้
เก่งมากเก่งมากทั้งคู่ กลับมาอยู่กับพี่ปอนพี่ภูวิน
เย
หลังจากทำอาหารกัน้ไปแล้วเรามาพูดถึงเรื่องของสไตล์กันบ้างดีกว่าการแต่งตัวหน่อยได้ค่ะว่าทุกวันนี้เนี่ยภูวินยังให้คุณแม่เนี่ยดูแลในเรื่องของ costume อยู่เลยนี่จริงป่ะ
ถ้าเป็นสำหรับแต่งตัวเองนะผมเป็นคนที่เอาสบาย ผมรักสบายถ้าใส่ได้ผมจะใส่ชุดเดิมทุกวัน
อ่า ถ้ามันสบายแล้วเราก็พอใจกับชุดนั้น
ถ้ามันสบายแล้วผมจะไม่เปลี่ยนใช่ซึ่งสำหรับการทำงานแนวนี้และสำหรับการแต่งตัวมันไม่ได้
ฮะ ไม่ได้แล้ว
มันไม่ได้
เขาเป็นอย่างนี้จริงป่ะปอนเขาเป็นคนไม่ค่อยสนใจการแต่งตัวอย่างเงี้ยหรอ
ก็เป็นอย่างนี้จริงๆนะผมก็เห็นว่าน้องเขาเป็นคนชิวๆสายชิลครับผมใช่
ถ้าไม่ต้องออกมาถ่ายรายการหรืออะไรก็คงจะเห็นชุดเดิมเสื้อยืด
ใช่ชุดเดิมครับผมเพราะไปฟิตเนสก็เห็นใส่ชุดเดิมๆ
<laughs> มาทางฝั่งปอนบ้างส่วนปอนเขาบอกชอบแต่งตัวมากปกติสไตล์ของปอนต้องเป็นแนวไหนยังไงครับ
คือจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้แต่งตัวเก่งมากหรอกครับแต่เราชอบแบบสไตล์เกาหลีไง
ครับ
ครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเออโอปป้าเกาหลีเขาใส่ไงเราก็จะชอบแบบแนวแนวนั้นใช่ครับผมเสื้อ oversize อย่างเงี้ยเราจะชอบครับผม
อ่าเสื้อเชิ้ตตัวใหญ่ๆหรืออะไรแบบนี้ ครับแล้วคุณไม่ต้องดูแลน้องคุณด้วยนะอย่างเงี้ย
ดูครับมีรอบหนึ่งไปซื้อเสื้อผ้าด้วยกันไปดูเสื้อผ้าด้วย
อืม
ครับก็จะมีแนะนำเออ
กันผมก็ต้องแบบเออพี่อันอันนี้อันนี้ได้ไหมอ๋อเอาไม่ได้เหรออ๋อโอเคอันนี้อันนี้ได้ไหม
<laughs> คือต้องคอยคอยคอยดูสโคปให้เขาเออ
คอยแนะนำน้องเขาใช่ครับผม
อันนี้น่าจะเหมาะกับเขานู่นนี่นั่น
ใช่ใช่เพราะว่าน้องเขาจะมีแบบถ้าเกิดแต่งตัวแล้วคือหล่อเลย
อ่า
ใช่ถ้าเกิดแบบ
แค่เขาไม่แต่งเท่านั้นเองอ่ะ
ใช่ใช่เออ
อย่าให้ผมแต่งแล้วกันนะอย่าให้ผมแต่งแล้วกันได้รู้จักตัวตนกันไปพอสมควรกันแล้วนะครับตอนนี้เราให้ทั้งสองคนเนี่ยมาพูดถึงความรู้สึกถึงกันและกันบ้างดีกว่านะครับอยากให้ปอนพูดถึงภูวินหน่อยประทับใจอะไรเขาหลังจากที่เรารู้จักกันมา
เออให้ผมแต่งนะครับใช่ ครับ ประทับใจในที่น้องเขาเป็นตัวของตัวเองอะแหละครับผมสิ่งที่ผมชอบเลยของน้องเขาก็คือว่าตอนถ่ายซีรีส์ปลาบนฟ้า
ครับ
น้องเขาแบบว่าเป็นเหมือนเป็นเป็นตัวดำเนินเรื่อง
อืม
แล้วแบบว่าต้องเข้าแบบแทบทุกซีนทุกคิวเลยแต่น้องเขาก็ไม่เคยบ่นเลยว่าแบบเอ้ย
อืม ทำไม
เหนื่อยจัง
ซีนผมเยอะอย่างนี้วันหนึ่งมีสิบเจ็ดซีน
ใช่ไม่เคยบ่นเลยแล้วคือแบบ ทำหมดเลยตั้งใจทำด้วยครับผม
อืม ครับ
ออกมาได้แบบดีมาก
แล้วภูวินอยากจะบอกอะไรถึงพี่ปอนบ้างความประทับใจที่มีต่อพี่ปอนครับ
ผมประทับใจความตั้งใจแล้วก็ drive เขาครับ คือเขาเป็นคนที่เวลาเขาตั้งใจจะทำอะไร
อืม
เขามีความมุ่งมั่นมาก เขามี passion เขามี drive ที่จะทำมาก โดยเฉพาะ ในเรื่องการแสดงคือเขาพัฒนา
อืม
เยอะมากเลยตั้งแต่คิวแรกถึงคิวสุดท้ายคือผมจำได้เลยอะว่า คิวแรกอะ
ครับ
พี่เขามาพี่เขามีถ่ายอยู่ประมาณไม่กี่ซีนมีแค่สามสี่ซีน
อืม ครับ
แล้วพอเขาถ่ายเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าพี่ผมไม่มีแล้วเหรอวันนี้อยากถ่ายเพิ่มอยากถ่ายอีกส่วนผมก็แบบ
อ่า
<laughs> ผมพูดในซีนผมก็แบบเออให้เขาถ่ายเพิ่มนะผมก็ได้นะ
โอ้โห เราไม่ไหวแล้วเอาไปเลย
เลย
แบบนี้ถ้าจะให้คำนิยามสามคำกับพี่ปอนภูวินอยากจะให้คำจำกัดความกับพี่ปอนว่ายังไงบ้างขอสามคำเลย
มุ่งมั่น
อืม
ตั้งใจ
อืม
พุ่งชน
มุ่งมั่นตั้งใจพุ่งชนนะฮะแล้วถ้าปอนจะให้ภูวินละสามคำ
ไฟแรง
อืม
ขยัน
อืม
ติ๋มจัง
อะไรนะ
ติ๋มจัง
ติ๋มจังทำไมอ่ะสุดท้ายติ๋มจังคืออะไรอ่ะติ๋มจังคืออะไรอ่ะ
ยังไม่จบอ่ะ
ไม่ครับก็คือว่าอย่างที่บอกว่าเราเจอน้องเขาครั้งแรกเราคิดว่าแบบน้องเขาจะเป็นคนแบบฮึกเหิมเงียบๆคึมๆ
อ่าเดี๋ยวว่าจะเข้าด้วยยากเขาหายาก
ใช่นึกว่าจะเข้าหายากแต่พอเราเหมือนเราได้ทำงานได้รู้จักอะคือแบบเออน้องเขายังมีความแบบ นุบนิบยังเป็นเด็กอยู่ขี้เล่นครับผมใช่
ขี้เล่นเนาะ เนาะเรารู้สึกได้เลยอ่ะ
คือชัดเจนมากรู้สึกได้เลยครับผมใช่
จริงๆรู้สึกได้เลยจากทั้งคู่นะไม่ใช่ภูวินอย่างเดียวปอนก็ด้วยรู้สึกว่าเป็นแบบเด็กรุ่นใหม่สองคนที่รู้สึกว่ามีสัมมาคารวะรู้สึกเข้าถึงง่ายเป็นเด็กน่ารักอ่ะแล้วผมเชื่อว่าใครได้ร่วมงานด้วยก็จะร่วมงานได้ด้วยง่ายอยู่แล้วแหละสำหรับทั้งปอนทั้ง
ขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับ
บ
ภูวินด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรามีของเล็กๆน้อยๆมามอบให้ด้วยนะครับเป็น
โอ้โห
gift set นะครับจากคาปิทาโน่เพื่อปากสะอาดและช่องปากที่ดีใช้ยาสีฟันคาปิทาโน่มอบให้กับทั้งคู่เลยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เอาวันนี้ต้องขอบคุณน้องปอนและก็ภูวินมากๆที่มาร่วมพูดคุยในรายการนะครับขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังนะครับแล้วก็คลิปเบื้องหลังภาพหลุดสนุกสนุกทั้งใน Facebook ไอ จี TikTok Twitter เข้าไปเลย T-REC Channel นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับติดตามใน YouTube ของ TrecChannel ได้เลยนะครับพบกันใหม่นะฮะคุณผู้ชมครับทุกวันเสาร์ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า วันนี้โบปอนและภูวินลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ